สวัสดีครับ ผมปาล์ม Golf Master นะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบว่า tempo ช้า ปานกลางและเร็ว โดยจะพยายามให้ Club Head Speed หรือความเร็วหัวไม้เนี่ย เท่าๆกันทุกไม้นะครับ เพื่อที่จะบ่งบอกความสำคัญว่าการมา fitting เนี่ยสำคัญแค่ไหน ไม่ใช่จะไปซื้อ Flex S หรือ Flex X หรือ Flex R ตามตัวเลขที่ระบุไว้ในหน้าเว็บได้นะครับ ในวันนี้ผมก็จะทดสอบด้วยหัว PING จี สี่ สาม ศูนย์ สิบ เค Max นะครับ ก็เร็วๆนี้ผมก็เพิ่งได้เป็น partner กับ PING และ Easy Golf ของเมืองไทยก็ขอบพระคุณมาตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ตื่นเต้นมากกับหัว PING รุ่นใหม่ ก้านที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือตัวนี้ครับ Ventus สองพันยี่สิบสี่ ตัว หก เอส นะครับ คือผมใช้ S เนี่ยเพราะว่าจะได้เปรียบเทียบเลยว่าถ้าเราตีเร็วๆเนี่ย club speed อย่างผมเนี่ยก้านเอาอยู่ไหมก้าน S หรือว่า tempo ที่ช้าๆเนี่ย หก เอส จะเป็นยังไง เนื่องจากมีหลายท่านก็ถามมานะครับว่า tempo ของเราควรใช้ก้านอะไร ผมก็ไม่สามารถตอบได้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการตี tempo ที่ช้าก่อนนะครับ tempo ที่ช้าเนี่ยผมก็จะขึ้นช้าๆขึ้นไปแล้วก็ค้างไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ downswing ด้วยความเร็วปกติ อันเนี้ยเพื่อต้องการให้ก้านเนี่ยมันไม่งอก่อนที่จะลงนะครับ เพราะว่าถ้า tempo ที่เร็วๆเนี่ยขึ้นแล้วลงเนี่ยสังเกตว่าก้านมันจะงอไวนะครับ เราก็จะมาดูกัน ถ้าท่านใดสนใจสั่งผลิตภัณฑ์ PING ก็ติดต่อ Golf Master ได้นะครับ โอเค เรามาดูลูกแรกของ tempo ช้าๆกันเลยใช้ได้ครับลูกนี้ คือการตี tempo ช้าก็ไม่ค่อยใช่ tempo ผมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามเต็มที่ครับ ให้ตีหลายๆลูกให้ได้เท่าๆกัน เราก็จะทดสอบอย่างละประมาณ ห้าหก ลูกนะครับ ก็ so far so good ครับ club speed ใกล้เคียงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม slow tempo ลูกที่สามครับหัวไม้ PING นี่ feel ดีมากนะครับ เป็นตัว Max ที่ไม่ได้โด่ง spin ไม่เยอะแต่ก็ได้ระยะดีอยู่ครับ โอเคเลย ลูกกอล์ฟที่ใช้ในวันนี้ก็คือ Pro วี วัน เหมือนเดิมนะครับ tempo ช้าๆอีกลูกครับ Feel หัวดีมาก ดีมากๆเลย หูลูกนี้ไกลด้วย โอ้ลูกนี้ตีไปสามร้อยยี่สิบกว่าหลาครับ โอ้หัวดีจริง spin ต่ำเลยนะครับ ลูกนี้ สองพันหนึ่ง ถ้าท่านใดสนใจตัว Ping สิบ เค Max อยู่ก็มานัด fitting กันได้นะครับ มาทดลองกันก่อนว่า tempo ของท่านเป็นยังไงเหมาะกับก้านอันไหน เดี๋ยวเรามาลองลูกสุดท้ายกันนะครับ กับการตี slow tempo feeling ดีมากครับ จบไปแล้วสำหรับการตี tempo ที่ช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู moderate tempo หรือ tempo กลางๆกันครับ tempo ที่สองนะครับก็คือ moderate tempo ปกติการคิด tempo เนี่ยเขาก็จะคิดว่า back swing กี่วิ down swing กี่วินะครับ อันเนี้ยก็จะเป็น tempo ปกติที่ผมตี เดี๋ยวไปดูว่าจะแตกต่างจาก tempo ที่ slow ยังไงนะครับ สังเกตความแตกต่างของวงไหมครับ ตอน back swing ไปแล้วลงมาเนี่ยจะเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะครับ Club Speed หนึ่งร้อยสิบสี่ สำหรับ tempo ที่เปลี่ยนไปแต่ Club Speed เหมือนเดิมนี่ถือว่าทำได้โอเคเลยครับ ลูกที่สองครับ ซ้ายไปนิดหนึ่งลูกนี้ ลูกที่สามครับ ได้ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ผ่านมาสามลูก เอ๊ะ feeling หัว Ping นี่ผมเริ่มชอบละ ไกลด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ไกล spin ไม่เยอะ loft เข้าดี ตีขึ้นดีนะครับ ลูกนี้โดนดีมาก โอ้ carry สองร้อยเก้าสิบกว่าครับ สวยเลย โอ้คือคือหัวก็ดีก้านก็ดีครับ spin สวยมากครับ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง โอเคครับ ก็จบไปสำหรับการทดสอบ moderate tempo หรือ tempo กลางๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป tempo สุดท้ายก็คือ fast tempo ขึ้นเร็วลงเร็ว เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะตี tempo เร็ว หรือ tempo สุดท้ายที่เราจะทดลองกันในคลิปนี้นะครับ tempo ที่เร็วก็หมายถึงว่า back swing เนี่ยเร็วด้วยแล้วลงก็เร็วด้วย เพื่อที่จะดูผลงานว่า เป็นยังไง ในการเปรียบเทียบกับ tempo ที่ช้า และปานกลางหรือ moderate นะครับ ไปดูกันเลยลูกแรก tempo เร็วครับ ลูกที่สองครับ ตีมาสองลูกนี่บานขวาสองลูกแล้ว เดี๋ยวมาดูลูกที่สามของ faster tempo นะครับ สังเกตว่าจะไม่ค่อยดีเท่า สองลูกแรกนะครับ นี่ตีมาสามลูก ลูกต่อไปครับ คือพอ tempo เร็วเนี่ยผมรู้สึกว่า ก้านมันจะมาไม่ค่อยไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ สังเกตว่าพอเร็วเนี่ย บอลจะดูลอยโด่งมาก spin สูงขึ้นแล้วลูกจะออกขวา ดูอย่างลูกนี้ spin ขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ peak height ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ฟุตเลยทีเดียว นี่ถือว่าสูงมาก สองลูกสุดท้ายกับ fast tempo นะครับ สังเกตได้ชัดเลยคือเหมือนจังหวะผมน่ะไม่เข้า กับก้านตัวนี้ถ้าตี speed หรือ tempo เร็วๆนะครับ คือ tempo เร็วๆเนี่ย ผมไม่เข้ากับก้านนี้ เดี๋ยวเราจะมาทดลองลูกสุดท้ายนะครับกับ fast tempo ที่ผ่านมายังไม่ค่อยเข้านะครับ โอเค ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่า ถ้าผมเป็นคนตี tempo เร็วเนี่ย ก้านตัวนี้หรือ combination นี้ ไม่เข้ากับผมแน่นอนนะครับ อันนี้ถึงสำคัญว่าต่อให้ผม speed เท่านี้ แต่ character ของก้านเนี่ยต่างกันเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ก้านที่โปรใช้ หรือว่าที่เพื่อนฝูงใช้แล้วตีดี เพราะ tempo แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ผมก็ขอเพิ่ม bonus track นิดหน่อยนะครับ ก็คือตีก้าน ที่ผมฟิตแล้ว work ที่สุดกับผมนะครับ อันนี้เป็นก้าน หก เอ็กซ์ นะครับ ที่เราทดสอบล่าสุดคือ หก เอส เดี๋ยวเราจะมาดูว่าก้านที่ฟิตไปเนี่ย เมื่อเทียบกับก้านอื่นๆแล้วดีกว่า หรือไม่ดีกว่า เราใช้ driver ตัวเดิมนะครับ driver Ping กับ Ventus หก เอ็กซ์ ตัวใหม่ครับ ผมเป็นคนชอบตี fade เข้านะครับ เพราะฉะนั้นบอลแบบนี้ ชอบมาก club path out in นิดๆนะครับ โอ้โห ลูกเมื่อกี้โดนกลาง ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ โดนดีมากอีกลูกหนึ่ง โดนดีมากครับ carry สองร้อยเก้าสิบสาม สังเกตว่าตีมาสามลูกนี่ ยอดเยี่ยมทุกลูกเลยนะ พอไม้มันเข้ากับเราเนี่ยตีง่ายมากครับ โอ้ backspin สวยทีละ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง loft เข้าก็ดีมากครับลูกนี้ ตอนตีเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเปิดตารางให้ดูนะครับว่าผมเอาตัวเลขที่ตีทุกลูก จริงๆครับ ไม่ได้คัดออกแค่บางลูกนะครับ โอ้โห มันเข้ามาก โอ้โห carry กับสามร้อยครับลูกนี้ โอ้ ประทับใจมากครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า spin ต่ำด้วย ย้ำอีกครั้งครับนี่คือสาเหตุความสำคัญของการฟิตไม้นะครับ คือพอมันเข้ากับตัวแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะตีง่ายมาก ลูกนี้จะโดนไม่ดีเท่าแต่เรื่องทิศทางก็ยังดีนะครับ โอเคครับ เราไปดูสรุปกันได้แล้วครับระหว่าง slow tempo moderate tempo fast tempo และ driver ที่ผมฟิตเข้ามาแล้วเข้ากับตัวที่สุดนะครับ ไปดูกันครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบ Ping G สี่สามศูนย์ Max สิบ เค กับก้าน Ventus หก เอส นะครับ เพื่อที่จะดูว่า Tempo เนี่ยส่งผลยังไงถึงแม้ว่าจะเป็นก้านเดียวกันนะครับ สีเขียวคือ Tempo ที่ช้า สีเหลืองคือปานกลาง และสีแดงคือเร็ว ในส่วนของระยะก่อนเลย ระยะเนี่ยระยะ carry ผมกับ moderate จะทำได้ดีที่สุดนะครับ ในขณะที่ fast tempo เนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่เข้ากับผมนะครับ ผมตีแล้ว spin เยอะด้วย บอลโด่งขึ้นด้วย และออกขวาด้วย ในขณะที่ slow tempo เนี่ยลูกพุ่งดีนะครับ launch angle ต่ำ spin ไม่มาก อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ ระยะ carry ยังน้อยกว่า tempo moderate ของ moderate เนี่ย launch angle ผมจะสูงกว่าตัว slow tempo นิดนึงนะครับ แต่ spin ดีกว่าเยอะเลย หมายความว่าถ้าผมเป็นคนตี moderate tempo เนี่ยก้านนี้อาจจะเหมาะกับผมก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อแสดงให้เห็นความสำคัญของการมาฟิตว่าถ้าท่านนักกอล์ฟเนี่ย tempo แต่ละคนต่างกันแน่นอนนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าก้านเรา เหมาะกับอะไรนะครับ ว่าตัวเราเหมาะกับก้านตัวไหนหรือหัวแบบไหน ถ้าดีที่สุดก็คือมาฟิตก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Club Data กันนะครับ อันนี้เป็นตารางสรุป Club Data นะครับ ที่ผมชอบดูที่สุดเลยคือจุด Impact ด้านนี้นะครับ สังเกตว่า Impact ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือ slow และ moderate หมายความว่าผมเนี่ยถ้าตี Tempo พวกเนี้ยก้าน หก เอส เนี่ยจะเข้ากันได้ แต่ว่าพอผมเป็นคน faster tempo เมื่อไหร่นะ จะโดนคอและโดนล่าง ก็คือไม่ match กันนะครับทำให้ระยะเสียทิศทางไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าที่ผมตีก้านที่ผมฟิตมาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์เป็นยังไงกัน จะสู้ สาม ตัวนี้ได้หรือไม่ ผมกลับไปที่ Ball Data ก่อนเลย พอผมใช้ก้านที่ผมฟิตมาแล้วเนี่ย สังเกตว่าระยะมากที่สุดนะครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด และก็spin โอเคด้วยอยู่ที่ สองพันสามร้อย Ball speed โอเค หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ Launch angle ก็ดีเลยอยู่ที่ สิบสาม องศา Flight ball อยู่กลางๆที่สุดและตกไกลสุด อันนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับ และทิศทางก็ตี ห้า ลูก สังเกตว่าตรงทุกลูก dispersion หรือว่าความแม่นเนี่ยเล็กที่สุดนะครับ ถ้ามองมุมเล็กๆ ตรงนี้วงกลมตรงนี้จะเล็กมาก ในขณะที่อันอื่นเนี่ยจะกว้างกว่า แล้วก็มีซ้ายมีขวาบ้างนะครับ ในส่วนของ Club Data กลับไปดูจุด Impact กันก่อน จุด Impact ทำได้ดีมากนะครับ อยู่ที่กลางหน้าไม้สุดๆ และอาจจะปลายนิดนึงตามที่ผมชอบเลย Club Speed หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ Efficiency หนึ่งจุดสี่สาม โอเค Dynamic Loft ผมชอบมาก ผมพยายามจะแสดงให้เห็นความสำคัญของการมาฟิตไม้นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีโอกาสมาฟิตไม้เนี่ย เราจะได้หาก้านหัวที่ match กับตัวเรา เพราะว่าบางทีถ้านักกอล์ฟไปดูในเว็บไซต์ก็จะบอกว่า Club Speed หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อย หรือ เก้าสิบ ควรใช้ Flex R Flex S หรือ Flex X แต่ไม่รู้ว่า Tempo เป็นยังไง เพราะฉะนั้นในตารางในเว็บเขาจะมีหมายเหตุอยู่ว่า please see your local club fitter นะครับ ก็คือมาฟิตก่อน เพื่อที่จะชัวร์ว่าก้านนี้เข้ากับเราจริงๆ ก็ถ้าท่านใดสนใจมา fitting ก็เรียนเชิญ add ไลน์ at golfmaster หนึ่งหกแปด นะครับ ถ้าชอบคลิปก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าอันไหนตอบได้ก็จะยินดีตอบนะครับ ไว้มีโอกาสเรียนเชิญมาที่ Golf Master ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ